จอมพรานตอนที่หนึ่ง หมูผีสยอง สวัสดีครับ อ้าวพรานอุ่น ไปยังไงมายังไงเนี่ย ได้ข่าวว่าไปทำมาหากินที่กรุงเทพโอ้ นานโขเลยนะกว่าจะเห็นหน้ากัน พรานต่วนอดีตพรานวัยชรากล่าวทักทายพรานอุ่น ด้วยไม่เห็นหน้ากันมาแล้วตั้ง 3-4 ปี พรานอุ่นยกมือไหว้แล้วตอบว่า สวัสดีครับลุง กลับมาจะเดือนแล้วละอยู่ลำบากมาก หลังเกิดสงครามโลกครั้งที่สองเดี๋ยวนี้ทหารญี่ปุ่นเต็มกรุงเทพไปหมด วันๆคอยแต่จะหลบลูกระเบิดจากทหารฝรั่งฝ่ายพันธมิตร จนไม่เป็นอันทำมาหากิน บ้านเมืองก็เดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้าเลยต้องกลับมา ว่าแต่ลุงนะสบายดีนะ โอ้ยข้าก็ไปเรื่อยๆของข้าเนี่ยวะ เพิ่งวางมือไปเมื่อ2 ปีที่แล้วนี่เอง ร่างกายมันไม่ไหวว่ะ จะปีนป่ายเหมือนเดิมก็ลำบาก ก็เลยยกปืนให้เจ้าตุ่นมัน พอได้อาศัยมันกินอยู่ตามอัตภาพว่ะ พรานผู้เฒ่ากล่าว พร้อมกับเอ่ยถามพรานอุ่น นี่มาเพื่อที่จะเที่ยว หรือว่ามาเพื่อที่จะเข้าป่าล่ะ พรานอุ่น ก็ทั้งสองอย่างนั่นแหละลุง ห่างป่าไปหลายปีไม่รู้ว่า มือจะกดไกปืนไหวไหมนะ พรานอุ่นตอบเหมือนจะออกตัวไว้ก่อน เอานะ ช่ำชองมาขนาดนั้น ฝีมือเองมันไม่ตกไปไหนหรอกว่า เท่าที่เห็นนะ พวกพรานที่ว่าฝีมือดีในหมู่บ้านนี้นะยังห่างไกลกับฝีมือของพรานอุ่นมากเลยนะข้าว่า พรานต่วนกล่าวออกมาด้วยเห็นว่า เท่าที่เคยร่วมทางแห่งพรานไพรด้วยกันมานั้น จะหาพรานฝีมือดีในแถบนี้มาเทียบกับพรานอุ่นนั้น แกยังมองไม่เห็นว่าจะมีใคร โถลุงข้าน่ะเรือเวทีไปนานแล้ว มาคราวนี้ไม่ค่อยจะมั่นใจเท่าไหร่นักหรอกกะว่าจะมาเที่ยวและถือโอกาสมาเยี่ยมลุงด้วย มาทั้งทีเลยคิดว่าจะออกป่าเพื่อจะได้อะไรติดมือกลับไปบ้างก็เท่านั้นแหละ ยังไงก็ขอรบกวนพักกับลุงสักระยะนะ ไม่เป็นอะไรจะพักนานเท่าไหร่ก็เอาตามสบายเถอะว่า ใช่ใครอื่นที่ไหน แล้วจะเริ่มเข้าป่าวันไหนล่ะ หรือจะพักก่อน พรานต่วนกล่าวออกมาอย่างเป็นกันเอง พร้อมกับถามออกมา คงพักแค่คืนนี้แหละลุง พรุ่งนี้ก็จะเข้าป่าเลย พรานอุ่นกล่าวตอบ พรางหันหน้าออกไปมองหุบเขาเบื้องหน้า ซึ่งห่างออกไปจากหมู่บ้านไม่ถึง1 กิโลเมตร แล้วพรานอุ่นจะหาคนไปด้วยไหมล่ะ หรือจะลุยเดี่ยว พรานต่วนเอ่ยถามเหมือนจะสงสัยในที มีก็ดีนะลุง เผื่อได้เก้งได้ฟาน จะได้ช่วยกันหามกลับมา เอาสักสองคนพอมีไหม พรานอุ่นตอบพร้อมกับถามกลับไป อ๋อมีสิ พอดีละ ข้าจะให้เจ้าตุ่นมันไปด้วย ฝากให้พรานอุ่นช่วยเสี่ยมสอนมันด้วย ดูมันจะมีวิสัยพรานอยู่ไม่น้อย แต่ถึงแม้ว่ามันจะออกป่ากับพรานในหมู่บ้าน ข้าก็ยังเห็นว่ามันยังอ่อนหัดอยู่ว่า ได้พรานอุ่นช่วยชี้แนะ มันคงมีฝีมือดีขึ้นแน่ ข้ามั่นใจในตัวพรานอุ่นมากนะ อ๋อ และอีกคนก็คือเจ้าสอน ก็เพื่อนเจ้าตุ่นนั่นแหละ เจ้านี่ก็ชอบเข้าป่าล่าสัตว์พอๆกับเจ้าตุ่นนั่นแหละ แต่ออกจะเป็นคนใจร้อนวู่วามไปสักหน่อย แต่ก็พอจะบอกจะสอนได้ ก็ขอฝากพรานอุ่นอีกคนนะ เช้าตรู่วันต่อมา เมื่อเตรียมสัมภาระสำหรับการพักค้างคืนในป่าได้เพียงพอกับหนึ่งคืน ตลอดทั้งสิ่งของและอาวุธที่จำเป็น ทั้งสามคนก็ออกเดินทางทันที พรานอุ่นสะพายปืนแก๊ปคู่กายสะพายย่ามออกเดินนำหน้า โดยมีเจ้าตุ่นกับเจ้าสอนซึ่งมีปืนแก๊ปสะพายอยู่บนไหล่ซ้ายทั้งคู่ ส่วนไหล่ขวาก็สะพายย่ามใส่สัมภาระและเสบียง แต่ก็เอาแค่พอกินเที่ยง โดยคาดว่า ก่อนจะค่ำและก่อนจะขึ้นห้าง ก็คงจะได้ไก่ป่าหรือไม่ก็กระต่ายป่าตามรายทาง พอเป็นอาหารค่ำเป็นแน่ เดินขึ้นสันเนินมาได้สักพัก ก็ทิ้งหมู่บ้านเล็กๆ ซึ่งมีไม่ถึง10หลังคาเรือน ไว้เบื้องหลังจนมองเห็นลิบๆ มองออกไปข้างหน้า เห็นเทือกเขายาวเหยียด เหมือนเป็นแนวกั้นเขตพรมแดนของเมืองเพชรบูรณ์กับเมืองชัยภูมิ ทอดยาวจากใต้ไปเหนือ สูงตระหง่านเป็นกำแพงธรรมชาติ ตั้งทะมึนดาดาษด้วยแมกไม้และเงื้อมผา ถัดจากเทือกเขาปันน้ำที่เรียกว่าเทือกเขาเพชรบูรณ์ไปทางเหนือ ห่างไกลกันไม่มากนัก มองเห็นเขายอดชีตั้งตระหง่านดูสงบร่มเย็น และอุดมไปด้วยพืชพันธุ์นานาชนิด ตลอดทั้งสัตว์บกและสัตว์น้ำตลอดทั้งปี ซึ่งทั้งเทือกเขาที่เรียกว่าสันปันน้ำและเทือกเขายอดชีนี้เอง ที่เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำชี ซึ่งเป็นสายน้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทย เพราะมีระยะความยาวทั้งหมด 765 กิโลเมตร เสียงน้ำดั้นซ่านไหลลอดใต้ช่องเขาผ่านผาหินดังซัดซ่าน แล้วผุดขึ้นไหลล่องตามร่องหิน แล้วดั้นหายเข้าไปในซอกผาหินทะลุผ่านหน้าผา เป็นน้ำตกซัดซ่า แล้วไหลเลื้อยตามร่องลงมารวมเป็นห้วยน้ำใสไหลเย็น คราคร่ำด้วยฝูงปลานานาพันธุ์ พรานอุ่นขึ้นไปยืนบนหน้าผาเตี้ยๆซึ่งมีน้ำไหลผุดออกมาจากซอกหินเบื้องล่างอยู่ตลอดเวลา แล้วมองเยื้องไปทางเหนือเล็กน้อยเห็นเขายอดชีซึ่งเป็นเป้าหมายลิบๆห่างออกไปไม่ไกลมากนักกะว่าไม่เกินบ่าย 3 โมงก็คงไปถึงจึงหันกลับมากล่าวกับเจ้าตุ่นและเจ้าสอนเอาละ เราจะพักกินข้าวกันก่อน แล้วค่อยเดินต่อไปที่เขายอดชีนะเหลืออีกไม่ไกลนัก ตะวันสายก่อนเที่ยงเล็กน้อยก็พากันพักบนลานหินใต้ต้นมะค่าโมงข้างห้วยเพียว เพียงไม่กี่นาทีเจ้าตุ่นก็ได้ปลาจาดหรือปลาขาว 5-6 ตัวจากการช้อนเอาตามแหนใต้น้ำแล้วนำมาให้เจ้าสอนซึ่งก่อไฟรออยู่แล้วคลุกเกลือแล้วเผาไฟแค่นี้ก็เพียงพอกับอาหารเที่ยงวันนี้ หลังจากพากันกินข้าวเที่ยงเสร็จก็พากันเดินลัดเลาะหาจุดที่ตื้นที่สุดข้ามร่องน้ำเพื่อมุ่งไปสู่เขายอดชี พอขึ้นฝั่งได้ก็เดินลัดเลาะผ่านป่าเพกป่าบอนตามเส้นทางที่ไม่ใช่ทางเพราะเดินผ่านลานหินลานดินแหวกป่าเพกป่าหวายไปเรื่อยๆพอขึ้นลาดเนินไปได้สักพักพรานอุ่นก็หยุดและหันกลับมา พร้อมกับเอานิ้วชี้จู้ปากส่งสัญญาณให้อยู่เงียบๆมองออกไปไม่ถึง50 เมตรก็สังเกตเห็นป่าเพกไหวยวบ เจ้าสอนปลดปืนออกจากบ่าแล้วค่อยๆย่องเดินอ้อมไปทางโขดหินด้านขวาในขณะที่เจ้าตุ่นรีบย่องเดินไปทางซ้ายส่วนพรานตุ่นก็ก้าวย่างเข้าบางต้นมะค่าข้างร่องน้ำ ด้วยความสูงของป่าเพกที่มากกว่าเอวเล็กน้อยจึงไม่รู้ว่า สิ่งที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่นั้นเป็นอะไรกันแน่ เมื่อพิจารณาดูก็เห็นว่า สิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่ข้างหน้าในขณะนี้นั้นอยู่ทิศทางเหนือลมถ้าอยู่ทางใต้ลมก็คงจะโผล่ออกมาให้เห็นแล้วเพราะจะได้กลิ่นของคน เจ้าสอนกระชับปืนในมือแล้วค่อยๆย่องเข้าไปใกล้จุดที่เคลื่อนไหวนั้นซึ่งขณะนี้อยู่ห่างไม่ถึง10 เมตร เท้าย่องเดินอย่างเงียบกริบแต่แล้วเท้าข้างขวาก็ดันไปเหยียบกิ่งไม้แห้งหักดังโพะ พลันเจ้าของความเคลื่อนไหวก็โผล่หัวออกมาแล้วร้องกรี๊ดอุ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 ดแล้วบรรดาเจ้าตัวเล็ก7-8 ตัวก็แผดร้องกรี๊ดระงมลั่นสนั่นป่าพร้อมกับเสียงปืนของเจ้าสอนที่ก้องสนั่นปล่อยกระสุนเข้าใส่แม่หมูป่าจนร้องกรี๊ดเสียงหลงแล้วกระโจนทะยานเข้าป่าเพกพร้อมกับลูกๆที่ส่งเสียงร้องลั่นวิ่งแตกกระสานซ่านเซนไปคนละทิศละทาง แต่ด้วยความรีบร้อนประกอบกับความตื่นตกใจของหมูป่าแม่ลูกอ่อนจนกระโจนออกมาแบบไร้ทิศทางจึงทำให้กระสุนพลาดเป้าไปถูกสะโพกเหนือขาหลังของหมูป่าแม่ลูกอ่อนเท่านั้นแล้วกระโจนหายเข้าไปในป่าเพก มองเห็นปลายป่าเพกสั่นไหวไปทางสันเนิน เจ้าสอนทำท่าจะออกวิ่งตามก็พอดีได้ยินเสียงของพรานอุ่นพอแล้วไม่ต้องตามมันไป แย่แล้ว เข้าป่าก็ห้ามล่าสัตว์แม่ลูกอ่อนหรือสัตว์ที่กำลังตั้งท้อง โธ่ลุงอุ่น บาดเจ็บขนาดนั้นน่ะ มันคงไปได้ไม่ไกลนักหรอก ดีซะอีกจะได้ทั้งแม่ทั้งลูก เจ้าสอนกล่าวออกมาเหมือนถูกขัดลาภอย่าเลย สัตว์มันก็เหมือนคนนั่นแหละ รักลูกห่วงลูก ถ้าแม่มันตายไปในขณะที่ตัวแค่นี้ ก็คงหนีไม่พ้นปากเสือ หรือไม่ก็พวกหมาในหมาจิ้งจอกหรอกวะ ที่สำคัญก็อย่างที่ข้าว่าแหละวะ พวกนายพรานเขาถือเขาห้าม เราก็ควรจะยึดถืออย่าเห็นแก่ความคิดหรือความต้องการของตนเอง นี่เป็นกฎสำคัญข้อหนึ่งของผู้ที่เป็นนายพรานนะจำไว้ เจ้าสอนหันมามองพรานอุ่น แล้วเดินไปนั่งบนก้อนหินข้างร่องน้ำเหมือนไม่ค่อยพอใจนัก สักพักก็พากันออกเดินทางต่อ เพราะเห็นว่าเสียเวลามามากแล้ว พรานอุ่นตั้งหน้าตั้งตาเดินเงียบๆโดยมีเจ้าสอนเดินรั้งท้าย ตะวันคล้อยลอยต่ำคงไม่ถึงชั่วโมงก็จะคล้อยต่ำลับยอดไม้และสันเขา มองออกไปข้างหน้า ยังเห็นเขายอดชีลิบๆไกลออกไป ดูท่าจะมืดค่ำก่อนที่จะถึงเป็นแน่ พากันย่ำเท้าอย่างรีบร้อน ผ่านป่าเพกป่าอ้อข้างทาง ยังไม่ถึงลานหินโล่งข้างหน้าดี พลันก็ได้ยินเสียงพรึบพรับ พร้อมกับเสียงร้องลั่นด้วยความตกใจปนกับความเจ็บปวดของเจ้าสอน เมื่อพรานอุ่นกับเจ้าตุ่นหันกลับมาด้วยอารามความตกใจเกือบจะพร้อมกัน ก็เห็นร่างของเจ้าสอนนอนชักดิ้นชักงอไปมา พรางร้องอดโอยโหยหวนด้วยความเจ็บปวด พร้อมทั้งมีเลือดไหลโชกบริเวณสะโพกจนกางเกงเปียกชุ่มไปด้วยเลือด มองออกไปทางป่าเพกประมาณ50 เมตร ก็เห็นป่าเพกสั่นไหวหลัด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 ห่างออกไปห่างออกไป เห็นแค่นั้นก็ทำให้พรานอุ่นผู้เจนไพรคาดเดาได้ไม่ยาก ว่าเจ้าสอนโดนหมูป่าแม่ลูกอ่อนลอบติดตามมาแก้แค้น ด้วยพรานอุ่นเองก็รู้ว่า หมูป่าเมื่อบาดเจ็บแล้วจะมีความดุร้ายขึ้นอีกเป็นหลายเท่า ซึ่งพรานป่าทุกคนก็ต่างรู้ดี เจ้าตุ่นถลันเข้าไปประคองร่างอันโชกเลือดของเจ้าสอนให้มานอนบนลานหิน อย่างตาลีตาลานด้วยไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี จึงได้แต่ร้องบอกเจ้าสอนให้ทำใจดีๆไว้ พรานอุ่นรีบเข้ามา เมื่อเห็นเลือดชุ่มโชกตามบริเวณสะโพก จึงได้บอกให้เจ้าตุ่นถอดกางเกงของเจ้าสอนออกดู บริเวณสะโพกของเจ้าสอนอาบไปด้วยเลือด เมื่อเอาผ้าเช็ดออกดูก็เห็นเป็นแผลเวอะหวะ จนเจ้าตุ่นเบือนหน้าหนี พรานอุ่นรีบบอกให้เจ้าตุ่นไปเอาใบสาบเสือข้างร่องน้ำมาได้หนึ่งกำมือ พรานอุ่นก็รีบใช้มือขยำให้ละเอียดลง แล้วเอาโปะลงบาดแผล และฉีกชายผ้าขาวม้า ผูกรัดไว้เพื่อไม่ให้หลุดออก สักพักเลือดก็หยุดไหล แต่เจ้าสอนก็ยังนอนครางกระเส่าด้วยความเจ็บปวด มัวแต่พะวงอยู่กับการปฐมพยาบาลเจ้าสอน พอเงยหน้ามองดวงตะวันก็จวนเจียนจะลับขอบฟ้า พรางพรานอุ่นก็เอ่ยออกมา เราคงพาเจ้าสอนกลับออกไปไม่ได้ในตอนนี้แล้วหรอวะ เพราะอีกไม่กี่นาทีก็จะมืดแล้ว เส้นทางที่จะกลับก็มีแต่ช่องน้ำด้านน้ำผุดและร่องน้ำกว่าจะถึงบ้านคงค่อนรุ่งพอดี เพราะเราไม่ได้เดินอย่างเดียวเหมือนขามาแต่นี่ก็ต้องหามเจ้าสอนไปด้วย แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือ ข้าเกรงว่าเจ้าหมูแม่ลูกอ่อนนั้นมันจะคอยตามเล่นงานอีก แล้วจะเอาอย่างไรดีล่ะอาอุ่นเจ้าตุ่นถามออกมาแบบกังวล เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ช่วยประคองเจ้าสอนขึ้นไปบนเนินหินใกล้หน้าผานั้นนะ เพราะด้านหลังของหน้าผาสูงพอจะเป็นที่ป้องกันภัยในยามค่ำคืนได้ ส่วนด้านหน้าเราก็หาฟืนมาก่อกองไฟเอาไว้ ด้านข้างซ้ายขวาก็กว้างพอแถมเป็นหน้าผาทั้งสองด้าน จึงไม่ต้องกังวลต่อการระแวดระวังภัยจากเสือหรือสัตว์ที่ออกหากินในยามค่ำคืนมากนัก นอกจากด้านหน้าเท่านั้นเอาตามนี้นะ กล่าวจบพรานอุ่นก็เดินไปตัดไม้ไผ่ที่มีอยู่ทั่วไป ได้ลำขนาดใหญ่พอที่จะตัดเอาปล้องมากรอกน้ำแล้วนำไปตั้งข้างกองไฟ เพื่อต้มน้ำสำหรับประคบรอบบริเวณบาดแผลของเจ้าสอนพอให้บรรเทาอาการปวดลงได้บ้างอย่างน้อยก็ไม่ถึงกับทรมานมากนัก ส่วนการหลับการนอนในคืนนี้คงเลิกคิดได้เลย เพราะนอกจากจะต้องคอยใช้น้ำร้อนประคบให้เจ้าสอนแล้วก็ยังต้องคอยเฝ้าเวรยามไปด้วยกันจนรุ่งเช้าเป็นแน่ เสียงเจ้าสอนครางเบาๆ พร้อมทั้งมีอาการหนาวสั่นเป็นไข้ ด้วยพิษบาดแผลจากคมเขี้ยวของหมูป่าแม่ลูกอ่อน มองเข้าไปดูก็เห็นเจ้าตุ่น คอยเอาผ้าชุบน้ำร้อนประคบไปรอบๆแผล เพื่อบรรเทาอาการปวด พลางถอดเสื้อของตัวเองห่มทับให้เจ้าสอนอีกทีหนึ่ง เพื่อนแท้จะเห็นกันก็เมื่อตอนตกทุกข์ได้ยาก ซึ่งค่อนข้างหายากยิ่งนัก การมีเพื่อนแท้เพียงหนึ่งคน จึงดูมีค่ามีความหมาย มากกว่าการมีเพื่อนนับสิบนับร้อยที่เห็นกันยามเรามีให้กินให้ใช้แต่ยามตกอับลำบากเพื่อนที่เห็นว่ารักกันหนักหนากลับหายหน้าหายตากันไปหมด เสียงเจ้าสอนยังคงครางเบาๆทั้งจากอาการเจ็บปวดทั้งจากอาการหนาวสั่นเป็นไข้ คละเคล้ากันไปกับสรรพเสียงเสียงแซ่ระงมไพรทั้งจากสายน้ำและแนวไพรกล่อมรัตติการ เหมือนไม่รับรู้ต่ออาการเจ็บปวดทรมานของคนที่กำลังนอนสมอยู่ข้างหน้าผา ดวงจันทร์ล่องลอยอ้อยอิงส่องแสงนวลใยสาดส่องให้เห็นลานหินข้างหน้าผาบัดนี้ปราศจากความมืดมิด เหมือนจะรับรู้ต่อการตกทุกข์ได้ยากของสองสามคนที่กำลังงุ่นง่านอยู่บนลานหินข้างหน้าผานั้น พรานอุ่น นั่งหันหน้ามองไปยังเจ้าสอนกับเจ้าตุ่นซึ่งดูเหมือนจะพากันหลับไปทั้งคู่เพราะได้ยินเสียงกรนออกมาเบาๆ แต่ก็ยังไม่ทันจะหันกลับมา หูก็พลันได้ยินเสียงสวบสาบมาทางโขดหินที่แทรกอยู่กลางป่าเพชรซึ่งห่างออกไปไม่ถึง20 เมตร พอหันกลับมาดูตามทิศทางของเสียงก็พลันปรากฏร่างของหมูป่าขนาดใหญ่ยืนทะมึนบนลานดินถัดจากโขดหินออกมาเล็กน้อยใจหนึ่งของพรานอุ่นก็คิดว่าน่าจะเป็นหมูป่าแม่ลูกอ่อน ที่เป็นเหมือนคู่เวรกับเจ้าสอนแต่ก็ไม่น่าจะใช่เพราะมีขนาดใหญ่และสูงมากกว่า1 เมตรเกินกว่าจะเป็นหมูตัวเมียเพราะตอนที่เห็นมันเดินแหวกป่าเพชร ก่อนที่จะถูกเจ้าสอนยิงนั้นมองหายังไงก็มองไม่เห็นหลังของมัน แต่นี่มันสูงใหญ่หากเข้าไปยืนกลางป่าเพชรแล้วจะเห็นหลังของมันโผล่พ้นยอดป่าเพชรไม่น้อยกว่า 20-30 เซนติเมตรเป็นแน่ แต่ที่มากไปกว่านั้นก็คือ ดวงตาแผ่รัศมีแดงก่ำจ้องมายังคนทั้งสามแบบไม่เป็นมิตรจนทำให้พรานอุ่นขนหัวลุกขึ้นมาในทันใด ยังไม่ทันที่จะหันไปปลุกเจ้าตุ่นกับเจ้าสอน เพื่อที่จะบอกให้ระวังตัว เจ้าหมูปีศาจนั้นก็กระโจนพุ่งเข้าใส่แบบไม่ทันตั้งตัว แม้ว่าพรานอุ่นจะมีเวลายกปืนขึ้นเล็งสักเสี้ยววินาทีก็ไม่ทันเสียแล้ว พรานอุ่นผงะหงายแล้วรีบพลิกร่างหลบแต่ก็ยังได้แผลจากคมเขี้ยวอันน่าสะพรึงกลัวของเจ้าหมูผี จนเลือดไหลข้างไหล่ซ้ายแต่ก็ยังโชคดีที่เขี้ยวของมันตวัดเข้าข้างไหล่แม้กระนั้นก็ยังรู้สึกปวดหนึบขึ้นมาไม่น้อย ด้วยการพลิกร่างหลบเพียงเสี้ยววินาทีทำให้เจ้าหมูผีกระโจนพลาดเป้าเข้ากลางกองไฟจนแตกกระจายส่งเสียงร้องหวีดกรีดลั่น จนทำให้เจ้าตุ่นและเจ้าสอนตื่นตระหนกถลันลุกนั่งตัวสั่นงันงกเหมือนถูกเจ้าเข้าก็ไม่ปาน พรานอุ่นจะวิ่งไปคว้าเอาปืนที่กระเด็นออกจากมือด้วยแรงกระแทกของเจ้าหมูผีห่างออกไปเกือบ3 วาก็ไม่ทันเสียแล้วเพราะเจ้าหมูผีนั้นหันกลับมากระโจนเข้าใส่พรานอุ่นจนล้มกลิ้งไปหลุนหลุนแล้วหันกลับไปจะเข้าเล่นงานเจ้าตุ่นกับเจ้าสอนจนตาเบิกโพรงส่งเสียงร้องลั่นแต่ก็ต้องล้มออกทางด้านข้างเสียงดังตึงด้วยดุ้นฟืนที่ติดไฟที่พรานอุ่นหวดเข้าใส่แบบสุดแรงเกิดเจ้าหมูผีทะลึ่งลุกหวีดร้องแล้วกระโจนพุ่งเข้าใส่พรานอุ่นอย่างเดือดดาล พลันเสียงแผดก้องจากปืนของเจ้าตุ่นก็ดังลั่นสนั่นป่าจนร่างของเจ้าหมูผีนั้นกระเด็นออกไปทางด้านหน้าของทางเข้าหน้าผาแผดเสียงร้องลั่นจนแก้วหูแทบขาดพรานอุ่นได้โอกาสก็รีบถลันเข้าไปเอาปืนที่ตกอยู่แล้วยกขึ้นยิงโดยไม่ต้องเล็งเพราะเจ้าหมูผีนั้นอยู่ห่างไม่ถึง5 วา เสียงแผดก้องของปืนครั้งที่สองสนั่นก้องไปทั่วขุนเขาและแนวไพร จนเจ้าหมูผีนั้นหงายหลังล้มทั้งยืน แต่แทนที่มันจะนอนแน่นิ่งจมกองเลือดสิ้นใจตามเสียงปืนและกระสุนที่พุ่งเข้าใส่อย่างเหมาะเหม็งไม่พลาดเป้า กลับเห็นมันถลันลุกขึ้นร้องกรี๊ดหวีดร้องสนั่นตาลุกแดงจนเห็นประกายแห่งความเดือดดาลบ้าคลั่งไม่มีอาการว่าจะบาดเจ็บแม้แต่น้อย แต่กลับตั้งท่ากระโจนพุ่งเข้าหาคนทั้งสามอย่างเคียดแค้นทำไงดีอาอูนกระสุนปืนหยุดมันไม่ได้เลยเจ้าตุ่นละล่ำละลักร้องออกมาด้วยอาการหวาดหวั่น มันคงไม่ใช่หมูป่าธรรมดาแน่ว่าตุน พรานอุ่นพูดออกมาแทบจะเป็นตะโกนพูดยังไม่ทันขาดคำร่างของเจ้าหมูผีก็กระโจนเข้าถึงตัวจนพรานอุ่นหงายหลังล้มทั้งยืนรู้สึกเสียววาบที่หน้าอก ปวดหนึบๆพร้อมกับความชื้นที่รู้สึกได้ว่าเลือดไหลออกมาจนเสื้อด้านหน้าชุ่มโชกเจ้าตุ่นตกใจร้องลั่นพรางกระโดดหลบออกข้างเกือบตกหน้าผาตามไปด้วยเจ้าสอนที่กระโดดตามจนลืมไปว่าต้นขาและสะโพกของตัวเองนั้นบาดเจ็บเจ้าหมูผีตั้งท่าจะกระโจนตาม แต่ก็ต้องแผดร้องลั่นสนั่นป่าเพราะถูกมีดหมอของพรานอุ่นเสียบเข้าแถบซี่โครงจนมิดด้าม พรานก็เอี้ยวตัวพุ่งเข้าใส่พรานอุ่นจนหงายหลังล้มทั้งยืนอีกครั้ง โดยมีร่างของเจ้าหมูผีคร่อมอยู่ข้างบนหวังจะตวัดคมเขี้ยวที่ยาวงงกระชากลำคอของพรานอุ่นออกมาให้ได้พรานอุ่นเอามือผลักปัดป้องเป็นพลวันท่ามกลางเสียงแผดร้องของเจ้าหมูผีที่ตวัดเขี้ยวทั้งสองถากไปถากมา ระหว่างหน้าและลำคอของพรานอุ่น มีดหมอที่อยู่ในมือแม้จะไม่หลุด แต่ก็ไม่มีจังหวะและโอกาสที่จะแทงสวนไปได้เลยเพราะต้องปัดป้องคมเขี้ยวของเจ้าหมูผี ที่คร่อมร่างจนหนักอึ้งจนแทบไม่มีโอกาสหายใจแม้เล็บทั้งสองข้างของเจ้าหมูผีที่เหยียบย่ำอยู่บนแผ่นหน้าอกก็ทั้งหนักและเจ็บระบมไปทั่วแผ่นอก พรันเสียงกัปนาจากปืนของเจ้าตุ่นก็ทำให้เจ้าหมูผีนั้นผงะหงายหวีดร้องลั่นชะงักงัน แล้วพรานอุ่นก็ได้จังหวะกระซวกมีดหมอจ้วงแทงออกไปหวังจะให้เข้าตรงกลางทรวงอกของเจ้าหมูผีแต่ก็พลาดไปถูกแค่ซอกขาหน้าด้านซ้ายถึงกระนั้นก็เอาเลือดของเจ้าหมูผีนั้นออกมาได้เป็นครั้งที่สอง แล้วพลิกตัวถลันลุกขึ้นยืนแล้วทะยานเข้าหาเจ้าหมูผีที่กำลังทะยานพุ่งเข้าใส่อย่างบ้าคลั่ง พรานอุ่นกระซวกมีดหมอเข้าซอกคอระหว่างขาหน้าทั้งสองเต็มเหนียวจนเจ้าหมูผีนั้นแผดร้องเสียงหลงแล้วผงาหงายออกมาชักดิ้นชักงอไปมาจนเห็นเลือดไหลนองออกมาตามลานดินและต้นหญ้ากระนั้นมันก็ยังทะลึ่งลุกขึ้นร้องลั่นข่มขวัญกระโจนพุ่งเข้าใส่พรานอุ่นอีกครั้งแต่ก็ช้าไปกว่ามีดหมอของพรานอุ่นที่กระซวกซ้ำเข้ารอยแผลเดิมจนแผดร้องกรี๊ดจนหูแทบแตกโหยหวนอย่างเจ็บปวดหวีดร้องสุดเสียงแล้วครางอุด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 เบาลงเบาลงแล้วก็แน่นิ่งไป เจ้าตุ่นกับเจ้าสอนทรุดลงนั่งเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ แต่ก็ยังไม่กล้าเดินเข้าไปดูร่างของเจ้าหมูผีที่นอนแน่นิ่งออกไปทางลานหญ้าด้านหน้าของทางขึ้นลานหน้าผาไม่ถึง10 เมตร เพราะยังมีอาการหวาดผวาและยังไม่แน่ใจต่อการตายของเจ้าหมูผีนั้น พรานอุ่นกำมีดหมอไว้มั่นแล้วเดินเข้าไปดูร่างของเจ้าหมอผีนั้นอย่างไม่ประมาทพลางใช้ไฟฉายส่องดูไปทั่วร่างสักพักก็ร้องบอกเจ้าตุ่น มันตายสนิทแล้วละเอาอยากเห็นก็เข้ามาดูได้ เจ้าตุ่นพลันลุกแล้วเดินเข้าไปดู มิวายที่เจ้าสอนแม้จะยังมีอาการปวดหนึบๆที่สะโพกและต้นขาก็ยังขอให้เจ้าตุ่นช่วยประคองพาเข้าไปดู ร่างของเจ้าหมูผีนอนแน่นิ่งตาเบิกโพรง เลือดนองและชุ่มโชกไปทั่วพื้นดินและต้นหญ้าแต่แปลกเลือดของมันทำไมเป็นสีดำพรุ่งนี้ข้าขอเอาเขี้ยวของมันไปให้หลวงพ่อทำเครื่องรางให้นะครับอาอุ่น เจ้าตุ่นเอ่ยปากเหมือนจะขอจองไว้ก่อน ก็เอาสิข้าไม่เอาหรอกเพราะแม้แต่เจ้าของเขี้ยวก็ยังตายว่ะ จากนั้นพรานอุ่นก็บอกให้เจ้าตุ่นกับเจ้าสอนกลับไปนอนต่อเพราะเห็นว่าพรุ่งนี้จะต้องช่วยการหามเจ้าสอนกลับบ้านแต่เช้า โดยพรานอุ่นทำหน้าที่เฝ้าเวรยามต่อไปจนฟ้าสาง รุ่งเช้าของวันต่อมา เมื่อทุกคนมองออกไปเพื่อที่จะดูร่างของเจ้าหมูผีนั้นก็ต้องตกตะลึงเพราะเห็นแต่ความว่างเปล่า แม้แต่รอยเลือดหรือแม้แต่คราบเลือดก็ไม่ปรากฏให้เห็นเลยแม้สักหยด สำรวจดูตามพื้นหญ้าลานดินก็น่าจะทิ้งคราบเลือดไว้ให้เห็นบ้างก็ว่างเปล่าเหมือนไม่เคยมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น ก็ไหนบอกว่ามันตายแล้วไงล่ะอาอุ่น เจ้าตุ่นทำหน้าที่เลิกลักถามแบบงงๆก็ข้าบอกแล้วไง ว่ามันไม่น่าจะเป็นหมูป่าธรรมดา พรานอุ่นตอบพรางยิ้มให้ แล้วมันเป็นหมูอะไรล่ะอาอุ่น เจ้าตุ่นถามแบบสงสัยเต็มที มันเป็นหมูผีว่ะ คำตอบของพรานอุ่นทำเอาเจ้าตุ่นและเจ้าสอนพากันขนหัวลุกและอ้าปากค้างพูดอะไรไม่ออกไปตามๆกัน ขอความสุขความร่มเย็นปลอดโรคปลอดภัยจงมีแก่ท่านตลอดไป ขอขอบพระคุณครับ